ตรงนี้ก็เป็นของเล่นตอน วัยเด็กนะครับทุกอย่างสิบบาทเหมือนของเล่นหน้าโรงเรียน คงจำ กันได้ไหมตุ๊กตา
I hear your voice singing out to me.
มีเสื้อผ้า
From the mist of time, it's clear to see
สมัยเด็กๆนะครับรุ่นนี้คงไม่มีแล้ว แล้วก็อย่างอื่น
the memories coming back to me.
เป็นของเล่นกึ่งการฝีมือ
One more time, I have to see.
ชุดระบายสี แล้วก็อันนี้นะครับ
It was a perfect day for you and me.
หลายๆคนคงรู้จักกันดี น้ำเต้าปูปลา
All we had, we had that day.
อร่อยอร่อยนะครับ
A perfect day for you and me.
นึกถึงตอน เด็กๆขนมไข่แล้วก็ของดอง
A perfect day in time.
เรียกไข่นกกระทา หวานหวาน
The sun shone down from a brilliant sky.
แล้วก็อารมณ์เหมือน มาม่ามั้งมาม่าบะหมี่กึ่งกินเล่นตรงนี้ก็เป็นของเล่น
It took my hand and led me to fly
อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นตัวแบบ
among those city
เดี๋ยวนี้ก็ไปเลโก้กันแล้ว
heights just green
อันนี้ก็
and made our love
เป็นเหมือน แมงปอไม้ไผ่เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่
forevermore. And now time has flown on by.
ของแข็งก็อันละสามสิบห้าบาท นี่อันนี้ก็จักจั่นสิบบาท
I can still feel the love through the course of time.
จับนกหวีดเอ้ยนกเสียงนกอันนี้อัน ละสิบบาท
All I know is it meant so much
เมื่อสักครู่นี้นี่เดี๋ยวเอาไปฝากเด็กๆกัน
I must go back
อันนี้เท่าไหร่สามสิบห้าบาทนะเขาเรียกป๋องแปง
It was a perfect day for you and me. All we had, we had that day. A perfect day for you and me. A perfect day in time.
อ่าอันนี้จักจั่น
The sun shone down.
สิบบาท
Time, time.
สิบบาทเนี่ยอันละสิบบาท อันนี้ก็สิบบาทจักจั่น